สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอีปุ๊กฟิชชิ่งนะคะ เราพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย งานไม้ยาง C หนึ่ง เป็นทรงมือสอดแบบนี้นะทุกคน คือสวยมากเลยนะ เราให้ดูแบบคือสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคน สองระบบ C หนึ่ง ตัวนี้นะ สองระบบในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สวยมากอะอย่ามัวเล่น <laughs> รางนะคะจะเป็นรางอลูมิเนียมยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ตัวนี้ช่วงชักอยู่ที่ หกสิบห้า ทิ้งปลาย สี่สิบห้า นะคะ เป็นงานสองระบบอะไรนะคะ ในรางนะคะเราจะฝังแม่เหล็กไปให้แบบนี้ เห็นปะอ่ะที่จุดๆกลมๆนั่นคือเราฝังแม่เหล็กไปให้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้รับเป็นปีกเหล็ก สี่สิบ เซนนะคะ ตัวนี้นะสามารถรองรับยางได้ถึง สี่ เส้น และเราเจาะรูเพิ่มไปให้เผื่อลูกค้าจะซื้อ roller เพิ่มบอกไว้เลยซื้อในคลิปนี้ คุณได้สิทธิ์แลกซื้อ roller ในราคา สองร้อย บาทเท่านั้น จุกนะจุกกันสิ ถูกจนจุกอ่ะมาตัวนี้นะคะ ไปพร้อมกับขาจับท่อพร้อมท่อพัน พี อี ตัวนี้เลยนะคะอ่ะแล้วลูกค้านะคะ ก็จะได้รับของแถมเป็นแบบนี้ เป็นยางสำหรับหาปลาหนึ่งเส้นสีดำนี่นะ อันนี้ตัวสำหรับใช้กับลูกเหล็กยิงนกยิงไล่สัตว์ตัวอื่นอะที่มันสัตว์เล็กกระรอกกระแตอะไรเงี้ยได้ ใช้กับงานลูกเหล็ก ห้า มิลนะคะ นี่ ซึ่งเราแถมไปให้ สามสิบ ลูก คิดดู หนึ่งสามเก้าเก้า ได้ไปอะไรขนาดนี้เยอะแยะมากมาย อ่ะ ลูกเหล็กนะคะ ในชุดปกติเราแถมให้หนึ่ง วันนี้เราจัดหนักจัดเต็ม แถมไปเลยสองลูก พร้อมแล้วจัดเลยจึ้งมากบอกให้รู้ เดี๋ยวพาไปดูผลงานของเจ้า ซี หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะ บอกไว้เลย แรงโดนใจแน่นอน หนึ่งสามเก้าเก้า ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า จัด อืมอันนี้ระยะประมาณ สิบห้า เมตร อ่ะ ความแรงของ ทะลุเลย